สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนินิวรถบ้านสมชายคูซ้ายมีนบุรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำในส่วนของคันนี้เลยค่ะ TOYOTA Hilux REVO ตัว SAMRT CAB สองจุดสี่ เจ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้กระจังหน้าแบบรวงผึ้งมาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้กระจังหน้าเป็นหน้าล็อกโคแล้วนะคะ คันนี้ล้อแม็กจะเป็นแม็กของแม็กเวลนะคะ ขนาดขอบยางจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ยางเป็นยางใหม่ของ Maximo นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แม็กใหม่แค่ไหนลองถามใจดูนะคะ ป้ายราคายังไม่ออก คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างของตัวรถเนาะ เนี่ยค่ะ ป้ายแม็กยังไม่ออกเลย สัญลักษณ์ด้านท้ายนะคะ ไฟท้าย TOYOTA ไฟนี้นะคะ มือเปิดฝาท้ายมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะคันนี้รถสวยมากค่ะ พาชมรอบคันกันเลยนะคะ รถของเรานะคะ รถดีมีคุณภาพทุกคันนะคะ รถทุกคันเป็นรถคัดเกรดเข้ามาทั้งหมดเลยมาชมกันต่อในส่วนของตัวภายในตัวรถเลยนะคะคันนี้แผงควบคุมกระจกด้านข้างนะคะ สามารถควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าตัวนี้ปรับมือหมุนได้เลย กระจกออโต้ กุญแจแบบไขสตาร์ทนะคะ คันนี้ไมล์น้อยค่ะ ไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ เครื่องเล่นเป็นระบบแบบสัมผัสค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบแบบสัมผัสเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ ตรงนี้มีลำโพงในส่วนของประตูด้านข้าง สามารถนั่งแบบสบายสบายเลย ขาไม่เบียดนะคะมาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ตรงนี้เครื่องเดิมๆทั้งหมดนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายไส้กรองเรียบร้อยแล้ว น็อตสกรูยังอยู่ที่เดิมนะคะ mark point ยังอยู่ที่เดิมนะคะ อันนี้หมายเลขเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับนินิวได้นะคะ นินิวยินดีตอบทุกคำถามลูกค้าค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้นะคะ ฝากกดติดตามเพจรถบ้านสมชายและช่อง YouTube รถบ้านสมชายไว้ด้วยนะคะ วันนี้นินิวขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ